สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบสามนาฬิกา สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นข่าวด้านสภาพอากาศนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจกรมอุตุนิยมวิทยาเขาได้โพสต์ข่าวเมื่อสักครู่ ที่ผ่านมานี้นะครับ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเขาบอกว่าเขารายงานสภาพอากาศเมื่อวานให้ทราบครับ อุณหภูมิสูงสุดบริเวณประเทศไทยเมื่อวานนะครับ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดได้ สี่สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส บริเวณภาคเหนือครับ อำเภอเถินจังหวัดลำปาง เมื่อวาน สี่สิบจุดหนึ่ง องศานะครับ ร้อนที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในขณะที่ อุณหภูมิสูงสุดที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ รายงานฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกแปด เจ็ดนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาวันที่สองมีนาคมหกแปด มีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณฝนสูงสุดวัดได้ ยี่สิบสามจุดสาม มิลลิเมตร บริเวณภาคตะวันออกที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ บริเวณฝนสะสมในพื้นที่กรุงเทพมหานครรายงานจากสำนักการระบายน้ำไม่มีรายงานฝนตกในพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดประเทศไทยเช้าวันนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดได้ สิบหกจุดสาม องศาเซลเซียส บริเวณภาคเหนืออำเภอเมือง แม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ บริเวณยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด แปดจุดหก องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด เก้าจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ เก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ เช้านี้นะครับ บริเวณเขาเขียวสถานีอุตุนิยมวิทยาอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียส ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนา กรุงเทพมหานครครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในช่วงฤดูร้อนนี้ มักจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเสมอ ลักษณะของพายุฤดูร้อนก็จะมีฝนตก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า อาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับ ลมกระโชกแรงอาจจะทำความเสียหายกับ ทรัพย์สิน ชีวิตตลอดจนผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ก็ให้ระมัดระวังโดยการติดตาม ข่าวข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ ว่าช่วงเวลาไหน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองและพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยง ก็จะได้ระมัดระวังกันนะครับ โดยขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ หรือมีลูกเห็บตกอะไรทำนองนี้ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือหนึ่งอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งครับ เพราะว่าถ้าถูถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งจะมีโอกาสฟ้าผ่าได้นะครับ นอกจากนั้นก็อย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับทำนองนี้ครับ เพราะว่าอันตรายมากนะครับ ในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เวลาสัญจรโดยพาหนะผ่านบริเวณนั้น ก็ควรจะหลีกเลี่ยง หรือหาพยายามหาที่หลบพักเช่นปั๊มน้ำมันอะไรทำนองนี้นะครับ ก็อย่าฝ่าฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไป เพราะว่ามันอาจจะมีฟ้าผ่าได้นะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวนะที่นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ